พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ชาวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมายังคงสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสร้างสรรค์งานหัตถกรรมการทอผ้าไหมที่มีคุณภาพสีสันสวยงาม และทุกกระบวนการนะคะ ผลิตโดยใช้วัตถุดิบย้อมสีธรรมชาติเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางอำเภอปักธงชัยค่ะ ก็ได้รับคัดเลือกให้นำผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติ มาทำผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกในการประชุมเอเปก 2022 รายละเอียดไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ผ้าไหมลวดลายสวยงามที่กำลังทอผืนนี้เป็นผ้าทอมือ ฝีมือของชาวบ้านดูตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ถ่ายทอดลงบนผืนผ้าจากสีธรรมชาติ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดได้รับการคัดเลือกเป็นของที่ระลึกให้กับผู้เข้าร่วมประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้
จริงๆแล้วก็ภูมิใจเรื่องของว่าการสร้างอาชีพที่ปู่ย่าตายายสร้างไว้ให้แล้วก็เราได้แสดงฝีมือให้ ชาวโลกหรือชาวต่างประเทศทราบนะว่าไหมปักธงชัยเนี่ยโดดเด่นขนาดไหนแล้วก็มีความละเอียดละออขนาดไหนค่ะมันมาจากความเพียรพยายามแล้วก็ความละเอียดละออของช่างทอทั้งหมดค่ะ จริงๆแล้วถ้าผู้บริโภคให้การสนับสนุนเรานะคะคิดว่าอาชีพนี้ยั่งยืนค่ะแล้วก็เป็นอาชีพที่เป็นหน้าเป็นตาเป็นอาชีพที่สร้างความภาคภูมิใจให้เรามากเลยค่ะ
ปัจจุบันกลุ่มทอผ้าไหมอำเภอปักธงชัยมีจำนวนกว่า 60 กลุ่ม ยังคงอนุรักษ์การผลิตผ้าไหมแบบพื้นบ้าน ทุกขั้นตอนทำด้วยความประณีต โดดเด่นเรื่องการย้อมสีธรรมชาติ เช่นการย้อมจากครั่งเพื่อให้ได้สีแดงอ่อนหรือสีชมพู ย้อมจากแก่นเคเพื่อให้ได้สีเหลืองทอง เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมพื้นเรียบ มัดหมี่ลายประยุกต์ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นอำเภอปักธงชัยที่โดดเด่นและมีคุณภาพจนเกิดความภาคภูมิใจ
ตัวผ้าไหมเราเนี่ยคือของปักธงชัยเราเนี่ยมีความโดดเด่นไม่ว่าปักธงชัยหรือว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่ผ้าไหมก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันแต่พอเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าไปเป็นของที่ระลึกเนี่ยก็รู้สึกมีความยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ผ้าไหมปักธงชัยเราเนี่ยมีฝีมือมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ ได้รับความชื่นชอบแล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปเป็นส่วน ร่วมในของที่ระลึกนั้น
ผ้าทอที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมานานหลายร้อยปี ปัจจุบันนำมาประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยจนได้รับความนิยม สร้างรายได้ให้กับชุมชน ส่วนหนึ่งได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปักธงชัย ทางด้านการพัฒนาลายผ้า ช่องทางการตลาด การย้อมเส้นไหมด้วยสีธรรมชาติ ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ที่ปัจจุบันหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้น
ไหมอำเภอปักธงชัยเนี่ยเป็นไหมที่ ย้อมสีธรรมชาติเป็นออร์แกนิก ซึ่ง เป็นออร์แกนิก 100% ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนทำให้พวกเราชาวอำเภอปักธงชัยเนี่ยมีความภาคภูมิใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะคะ ที่เราได้ผลิตสินค้าที่ทำจากธรรมชาติและเป็นออร์แกนิก แล้วก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเป็นชิ้นของฝาก กับผู้นำในครั้งนี้ค่ะ
ในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ในครั้งนี้ ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ ได้มีการจัดเตรียมของที่ระลึกให้กับผู้นำที่เข้าร่วมประชุม ซึ่งผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นหนึ่งใน 7 ของที่ระลึกที่ได้รับโอกาส ให้ถ่ายทอดเรื่องราวเอกลักษณ์ความเป็นไทย ให้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย ทั้งในและต่างประเทศ นับเป็นความภาคภูมิใจให้กับชาวอำเภอปักธงชัย ชาวจังหวัดนครราชสีมา และคนไทยทั้งประเทศ ภาวิตาศรีบุญสม ทีมข่าว NBT 11 ทีวีสาร รายงาน